น้าแมนน้าแมนไปดูดิ
สูบกระสูบปลาบ้าหรือเปล่า
น้าแมนไปดูปลา
ไม่ต้องให้หลุดนะ
ไปดูไปดูถามมาถึงเขาวัดปลากันยังไง
เฮ้ยปลาบ้ามันสีทองทองเหลืองๆนะ
เออเหลืองๆอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะ
หลุดเลย
ไอ้
พันเสา
ปลาอะไรอ่ะ
สุดเด็ดเลยสุดเด็ดเลย
ปลาบ้าจริงด้วย
กระสูบ
กินได้ไหมป้าบ้า
ได้ ต้มอร่อยมากเลยนะต้มยำ
ก้างเยอะไหม
เจอนัดถึงย้ำเข้าไปเป็นไงล่ะ
ก้างก้างจะเยอะหน่อยแต่ว่าตรงมันหนา
ไม่ได้เกี่ยวปลาครับ
อ่ะ
เกี่ยวเหงือกครับ
คนวัดเป็นไงนะแมน
นี่ไงที่กินเบ็ดเราหลุดกันเลยเพราะไอ้นี่แหละทำให้มีปัญหามาจนถึงวันนี้ ห้ามปล่อยเด็ดขาดตัวเนี้ย
มามาเปลี่ยนยกชุดเปลี่ยนยกชุด
อย่างนี้แหละ ได้หลุดอยู่
ถึงโกงอ่ะปล่อยรอนานอ่ะ